ดอกไม้ที่พี่ฟ้าให้น้องชายใหญ่มาก จริงๆสังเกตนะถ้าคนสังเกตจริงๆนะ ถ้าไม่ใช่คนสำคัญไม่ใช่คนพิเศษหรือไม่ได้อะไรเราจะไม่ได้ให้ดอกไม้ช่อใหญ่ เพราะในหนึ่งอันมันมีความหมายมากๆดอกไม้ช่อใหญ่อันนั้นประกอบไปด้วยดอกไม้ช่อเล็กทั้งหมดเลยในนั้นนะ24ช่อ24กรัม24กรัมเล็กกับ1กรัมใหญ่ สังเกตไหมว่าคนที่ได้ช่อใหญ่มีแค่ แม่พี่ฟ้าแล้วก็มาน้อง ซึ่งฉันไม่เคยได้ฉันเสียใจ ฉันเศร้าละ ไม่ได้เฉลยอันนี้เรื่องจริง น้อยมาก เท่าอายุน้องเลยใช่ค่ะ24สั่งเองค่ะแต่ว่าพี่เป็นคนช่วยดู ทุกอย่างในนั้นเลย ค่อนข้างที่จะเราไม่ได้ให้ร้านจัด แบบที่ทุกคนไปจ้างอ่ะเราให้เพื่อนเป็นคนทำ มันหนักมากทุกคนมันคือ24กรัมอ่ะ จัดรักและเอ็นดู ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะใส่ใจเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะให้อะไรแล้วอะทุกคนนอกจากแบบ ถ้าจะให้ดอกไม้มันก็ควรจะเป็นดอกไม้ที่มันมีความหมายดีๆอะเนาะ แล้วถ้าคุณคนสังเกตในนั้นมันจะมีดอกกุหลาบอังกฤษ เพราะน้องเป็นคน ลูกครึ่งอังกฤษ ทุกอย่างมันมีความหมายในนั้นต้องลองไปแกะดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ทุกอย่างในนั้นมันมีความหมายหมดเลย มันไม่มีความหมายนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเราจะให้อะไรใครแบบซัวเสีย เราให้อะไรใครเราคิดมาแล้วค่อนข้างที่จะคิดมาเลย ก็เห็นเขาเคยออกมาเล่าอะไรแบบนี้ไหมล่ะ ใช่ค่อนข้างที่เราจะให้อะไรใครมันไม่ได้ซัวเสียให้นะ เราก็ค่อนข้างที่จะคิดมาแล้วว่าอะไรมันเป็นยังไง ใครเป็นคนกำหนดดอกไม้คะ ก็ช่วยกันดูอะคะว่าชอบอะไร <coughs> แล้วความหมายมันเป็นยังไงเฉยๆจริงเราไปซูมดูมันมีดอกไม้หลายชนิดมากมีกุหลาบอังกฤษ มีหลายอย่างเลยซึ่งมันมีความหมายอยู่ในนั้น ดอกไม้มีเงื่อนงำใช่ ก็มีแม่พี่ฟ้าคนเดียวที่ได้ดอกไม้ช่อใหญ่เท่านี้ ของแม่ก็ใหญ่เท่านี้ เมื่อคนหนึ่งในของทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความหมายของมัน มันก็ต่างความหมายต่างที่มาที่มันเป็น มันไม่ได้อบอุ่นนะมันเป็นกำลังใจมากกว่า ก็เหมือนที่เราบอกทุกคนว่าการให้กำลังใจใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ได้ต้องเป็นอะไรกับใคร แต่มันคือความใส่ใจของการอยู่ร่วมกันมากกว่า ความใส่ใจของการอยู่ร่วมกันมันคือความสัมพันธ์ที่ยืดยาวใช่ บางทีเรารู้แหละว่ามันก็ต้องทิ้ง แต่ณวันนี้ มันเป็นเครื่องดอกไม้มันเป็นเครื่องเตือนใจได้หลายอย่างนะทุกคน ถ้าทุกคนลองสังเกตมันดีๆมันเป็นเครื่องเตือนใจได้หลายอย่างมันมีความหมายที่มันแฝงอยู่ในนั้น มันมีอะไรที่แฝงอยู่ในนั้นเช่น ถ้าเราตัดมันมาวางไว้อะเราจะเห็นตั้งแต่มันตูมจนมันบานจนมันบานที่สุดแล้วมันก็ร่วงลงไป นั่นหมายถึงว่าณการเวลาที่วันนี้เราสวยที่สุดแต่วันหนึ่งมันก็จะต้อง ร่วงลงไปเป็นธรรมดาเป็นวัฏจักรของการใช้ชีวิต